คือตำรวจเนี่ยแม้กระทั่งการแถลงข่าวเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 ก็ไม่ปรากฏอยู่ในสำนวน นะ GPS ก็ไม่ปรากฏในสำนวน เอาง่ายว่าหลายๆอย่างเนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในสำนวนซึ่ง ถามว่ามันเป็นพยานหลักฐานใหม่ไหมนี่คือถ้าพวกเราคือพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในสำนวน นะ ซึ่ง พยานพวกนี้ ถ้ามันเป็นข้อพิรุธข้อสงสัย มันก็คือการ ที่เขาบางอย่างที่เขาไม่ยอมเอาเข้าสำนวนเนี่ยเพราะบางอย่างเนี่ยคือ มันเป็นการสร้างพยานหลักฐานเป็นเท็จถ้าเขาไปส่งให้อัยการเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการนำสืบเท็จถูกไหมครับเขาก็กลัวตรงนี้เขาเลยไม่เอาใส่ ในสำนวนแค่นั้นเอง ประเด็นพวกนี้มันก็คือมันจึงเป็นที่มาของธงที่มีการตั้งข้อหาประมาทเท่านั้น เดี๋ยวมันเป็นภาพเห็นชัดเจนแหละนะครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าความเร็ว36 น็อตนะคะ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญไหมในการขับเรือ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ เคยขับเรือมาก่อนนะเพราะมันนั้นไม่กล้าขับถึง36น็อต แล้วก็ไปจุดต่างๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าช้านะไปหลายๆที่เนี่ย มันมีอะไรที่เราน่าสนใจมากนะครับโดยเฉพาะวัดค้างคาวเนี่ย ไปจอดถึง2 ชั่วโมงนี้ไปทำอะไรกัน เนาะแล้ววัดค้างคาวเนี่ยเป็นจุดที่เราพบว่ามันมีโคลนมีทรายมีใบไม้ นะครับซึ่ง มันจะตรงกับลักษณะของ แตงโม นะในตอนที่พบศพ นะมันต่างจากจุดตรงที่พิบูลหนึ่งมีแต่ทรายไม่มีโคลนไม่มีใบไม้นะครับหรือจุดที่พบศพเนี่ย นะครับที่จุดตกเมื่อกี้นะ ที่ความลึก17 เมตรเนี่ยไม่มีโคลนไม่มีทรายมีแต่ทรายไม่มีใบไม้จุดที่พบศพก็มีแต่ทรายไม่มีโคลนมีแล้วก็ไม่มีใบไม้ที่ความลึก13 เมตรนะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันชัดเจนนะเราจะได้เห็นทุกอย่างนะครับว่าเป็นข้อพิรุธแล้วทุกคนเนี่ย จะได้เห็นพยานหลักฐานใหม่จะได้เห็นพยานหลักฐานที่ไม่เคยเอาเข้าสำนวนถึงแม้จะเป็นภาพที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดียก็ตามแต่เมื่อพนักงานสอบสวนไม่เอาเข้าในสำนวนเนี่ยก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่นะครับที่ไม่ปรากฏอยู่ในสำนวน
พอพูดถึงวัดค้างคาวถ้าอย่างนั้นพอจะอนุมานได้ไหมว่าคนที่อยู่ในวัดค้างคาวหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าใครก็ตามเนี่ยอาจจะมีส่วนรู้เห็นด้วย
ไม่เกี่ยวมัน ตรงนั้นมันมีบ้านร้างมีอะไรที่สามารถเดินได้นะ แล้วก็ มันมีอะไรตรงนั้นมันมีอะไรที่เดี๋ยววันที่16มาดูกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวต้องตามต่อนะครับต้องตามต่อว่าใครเป็นคนขับเรือไปที่วัดค้างคาวเพราะว่าณขณะนั้นเนี่ย มันช่วงไหนกี่โมงตีนะ
ตีสอง
ตีสามกว่าๆนะซึ่งคนบนเรือไม่ได้อยู่ที่เรือแล้วนะก็ต้องไปดูอีกทีว่าใครเป็นคนขับเรือนะครับ มันมีอะไรเยอะเพราะว่ามันมีอะไรมากมายที่เราต้องตามต่อไม่ใช่ว่าเฉพาะจำลอง16เสร็จแล้วนะมันหลังจากนั้นก็จะมีการตามต่ออีกนะครับนะ
จอดอยู่2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ปรากฏอยู่ในสำนวนแล้ว1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเนี่ยอยู่ใน GPS
ปราก ฏอยู่ในสำนวนเดิมของตำรวจ
ไม่มีครับ คือตำรวจเนี่ยแม้กระทั่งการแถลงข่าวเมื่อวันที่26 เมษายน 2565 ก็ไม่ปรากฏอยู่ในสำนวน นะ GPS ก็ไม่ปรากฏในสำนวน เอาง่ายว่าหลายๆอย่างเนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในสำนวนซึ่ง ถามว่ามันเป็นพยานหลักฐานใหม่ไหมนี่คือถ้าพวกเราคือพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในสำนวน ซึ่ง พยานพวกนี้ ถ้ามันเป็นข้อพิรุธข้อสงสัย มันก็คือการ ที่เขาบางอย่างที่เขาไม่ยอมเอาเข้าสำนวนเนี่ยเพราะบางอย่างเนี่ยคือ มันเป็นการสร้างพยานหลักฐานเป็นเท็จถ้าเขาไปส่งให้อัยการเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการนำสืบเท็จถูกไหมครับเขาก็กลัวตรงนี้เขาเลยไม่เอาใส่ ในสำนวนแค่นั้นเองประเด็นพวกนี้มันก็คือมันจึงเป็นที่มาของธงที่มีการตั้งข้อหาประมาทเท่านั้นนะครับ ก็รอดูนะ
นอกจากวัดค้างคาวแล้วค่ะมีจุดไหนที่จอดผิดปกติไหมคะ
ก็อย่างน้อยก็คือภาพเวลา 22.13 ของกติกก็เป็นการแก้ไขเวลาที่ชัดเจนแล้วก็ที่บอกว่าเรือจอดนิ่งไม่ใช่เรือวิ่งที่ความเร็ว7 น็อต7 น็อตนะครับแล้วก็ตำแหน่งก็อยู่ที่สะพานกรุงธนใช่ไหมสะพานกรุงธนไม่ได้อยู่ที่สะพานพระราม 8อันนี้ชัดเจนว่ากติกแก้เวลาทำไม แล้วก็ตำแหน่งก็ไม่ใช่นะครับ นะและตำแหน่งของตำรวจที่มีการบอกของสะพาน อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราได้เห็นวันที่16ครับว่าตำรวจทำไมต้องทำเอางี้ว่าเราแปลกใจว่าถ้าตำรวจทำไม ไม่ทำคดีนี้ให้ตรงไปตรงมาทำไมไม่บอกความจริงว่า GPS เนี่ยสมมติว่ามันอยู่สะพานสังฮีเวลานี้ทำไมคุณไม่เอาตาม GPS ทำไมคุณต้องมาแต่งเวลาเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับเนี่ยมันทำให้เราไม่เข้าใจตำรวจในการแถลงข่าวนะครับนะซึ่งเราเทียบเนี่ยเราจะได้ไปเห็นช็อตต่อช็อตนะครับช็อตนี้กับช็อตนี้มันผิดกันยังไงนะแล้วก็ภาพอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นวันที่16นะครับมกราคม2568นะในเวลาบ่าย 2 โมง โอเคเนาะ
และวิเคราะห์ GPS นะคะ
ให้ดูตัวอย่างให้ดูตัวอย่าง เดี๋ยวไม่ดูตัวอย่างนะ ให้ดูตัวอย่าง ให้ดู
ข เอาเลยไหม จากการสอบปากคำพยานทั้ง4รายในวันนี้ค่ะDSI ได้ข้อมูลอะไรบ้างแล้วจะไปใช้ในวันที่ 16 นี้ยังไงได้บ้างคะ
ครับก็วันนี้นะครับทาง คณะตรวจสอบข้อเท็จจริงของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ได้ทำการสอบปากคำพยานนะครับเป็นผู้ให้ ถ้อยคำนะครับโดยทางคุณอัจฉริยะนะครับได้ นำพยานมาให้ถ้อยคำทั้งหมด4ท่านครับรวมทั้งคุณอัจฉริยะด้วยนะครับในเบื้องต้นของการที่ให้ถ้อยคำว่าเหตุใดถึง มาให้ที่ DSI ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงในครั้งนี้นะครับ แล้วก็มีพยานนะครับคุณหมอธวัชชัยนะครับซึ่งให้การเป็นประโยชน์ในคดีอย่างยิ่งนะครับซึ่งท่านเชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมและทางอุบัติเหตุนะครับซึ่งท่านให้การว่า แต่เดิมน่ะ เป็นพยานโจทก์ร่วมของคดี ของคุณแตงโมนะครับที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ ต่อมาเนี่ยทางพยานทางโจทก์ร่วมเนี่ยได้ตัดพยานหมอธวัชชัยออกนะครับ ก็ ต่อมาเนี่ยคุณ อัจฉริยะเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจฟ้องนะครับเรื่องหมิ่นประมาทนะครับ คุณหมอธวัชชัยก็เลยมาเป็นพยานให้คุณอัจฉริยะนะครับซึ่งในประเด็นของ คุณหมอธวัชชัยนี่ก็มีประเด็นที่สำคัญนะครับที่ให้การข้อเท็จจริงกับคณะสอบสวนว่า พยานฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ยของท่านเนี่ยซึ่งเคยเป็น พยานโจทก์ร่วมครั้งแรกเนี่ยแล้วถูกตัดออกมาจากโจทก์ร่วมเนี่ย ก็ไม่ได้นำเข้าสู่ในสำนวนคดีหลักนะครับซึ่ง ท่านก็มาให้ข้อเท็จจริงในสำนวนคดี ที่คุณอัจฉริยะถูกฟ้องหมิ่นประมาทในสำนวนนะครับ พยานปากที่2นะครับเป็นพยานที่เกี่ยวข้องกับการขับเรือผู้เชี่ยวชาญเรื่องการขับเรือ ชนิดคล้ายๆกันกับเรือที่ แตงโมตกเรือนะครับก็คือว่า ให้การว่าเขาขับเรือประมาณ20กว่าปีเนี่ย ถ้ามีคนตกน้ำจากท้ายเรือเนี่ยแล้วเรือแล่นอยู่ในความเร็วประมาณ8 น็อตเนี่ย ก็จะไม่มีการถูกดูดนะครับเข้าไปที่เรือแต่อย่างใดนะครับ ยกเว้น เรือเนี่ยถอยหลัง มีความเป็นได้ที่จะถูกใบพัดนะครับนี่คือพยาน ที่เกี่ยวกับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการขับเรือนะครับ และพยาน ท่านที่3นะครับพยานที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน GPS tracking นะครับก็ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับ เรือนะครับว่า แล่นจากจุดไหนเป็นจุดไหนความเร็วเท่าไหร่นะครับทิศทางเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่จะ มาประกอบรูปภาพรูปถ่ายนะครับที่ปรากฏทางสื่อโซเชียลต่างๆว่า มีข้อเท็จจริงอย่างไรครับตรงกันไหมหรือเท็จจริงอย่างไรนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ยังสอบสวนอยู่ยังสอบสวนไม่เสร็จซึ่งมีเอกสารจำนวนมากนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ GPS tracking นะครับ ซึ่งเราจะนัด สอบปากคำในวัน หลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ครับคุณอัจฉริยะก็จะนำพยานหลักฐานอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้กับคณะตรวจสอบจริงทำการตรวจสอบต่อไปนะครับ ครับในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้สอบพยานทั้งหมด4ปากแล้วครับ
เท่ากับว่าประการสำคัญที่น่าจะใช้ข้อมูลได้คืออย่างเช่นในส่วนของผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการขับเรือค่ะแสดงว่าเขาเคยขับเรือคล้ายๆสปีดโบ๊ทที่เกิดเหตุมาก่อนเขาหมายถึงว่าให้ความยืนยันว่าถ้าความเร็ว8 น็อตเนี่ยเรือมันจะโคลงเคลงถูกไหมคะเป็นไปไม่ได้ที่คนจะไปยืนท้ายเรือแบบนั้นไหมคะ
เขาให้การอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรือความเร็ว8น็อตเนี่ยถ้ามีคน ตกเรือเนี่ยหรือความเร็วเนี่ยมันก็มีการโคลงเคงนะครับแล้วก็ถ้าตกแล้วเนี่ยก็จะไม่มีการถูกดูดเข้าไปนะครับเรือก็จะแล่นต่อไปข้างหน้าครับนี่คือข้อเท็จจริงที่ให้การมาถึงนะครับ นอกจากนี้เขายังให้การถึงเรื่องของบาดแผลนะครับ ถ้าตกเรือจริงๆแล้วถูกดูดเข้าไปเนี่ยแผลจะกระจุยนะครับแผลจะเป็นลักษณะการกระจุยนะครับข้อเท็จจริงที่เขาให้ข้อมูลมานะครับ
อย่างกรณีทางคุณหมอธวัชชัยล่ะคะที่มีความรู้เรื่องสัตวแพทย์บาดแผลที่เกิดขึ้นกับต้นขาคุณแตงโมมันความเป็นไปได้ไหมคะว่ามันคงมันไม่ใช่ใบพัดเรืออย่างเงี้ยค่ะเขาให้การอย่างนี้
ซึ่งในส่วนนี้นะครับคุณหมอธวัชชัยเนี่ยได้ทำรายงาน paper เอกสารมาให้กับ คณะตรวจสอบให้จริงนะครับ รายละเอียดของบาดแผลชนิดของบาดแผลเป็นยังไงนะครับซึ่งอันเนี้ย ก็ยังขอ สงวนไว้ก่อนนะครับซึ่งคุณหมอยังให้รายละเอียดยังไม่หมดที่ต้อง สอบปากคำเบื้องต้นต่อไปนะครับว่าขั้นตอนในการที่ดำเนินการในเรื่องของการตรวจบาดแผลเนี่ยมีขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ ชนิดของบาดแผลเนี่ย ลักษณะของบาดแผลที่จะโดน ใบพัดนะครับหรือโดนของแข็งที่มีคมเนี่ยเป็นอย่างไรก็ เราจะให้คุณหมอเนี่ยไปรวบรวมเอกสารอีกครั้งหนึ่งครับ
วันที่ 15-16 นี้DSI จะดำเนินการยังไงบ้างครับ
ในส่วนของเรื่องการจำลองสถานการณ์นะครับวันที่16เนี่ย ทางคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงของกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะไปสังเกตการณ์นะครับจะไปเก็บข้อมูลรายละเอียดว่า เป็นอย่างไรนะครับซึ่งทางคณะ ของคุณอัจฉริยะนี่ก็จะทำ paper รายงานขึ้นมามอบให้กับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ในรายละเอียด ทั้งหมดนะครับในลักษณะของเป็นงานทางวิชาการนะครับซึ่งอันเนี้ยทางคณะตรวจสอบจริงก็จะรับไว้ตรวจสอบต่อไปนะครับ เบื้องต้นที่เราได้ประชุมคณะตรวจสอบจริงว่า มีหลักฐานใหม่หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็คงจะรวบรวม ในชั้นนี้ จนกว่าที่จะทางคณะ ของคุณอัจฉริยะจะให้ข้อมูลกับ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือไม่อย่างไรทั้งหมดหรือไม่อย่างไรเนี่ย ก็เบื้องต้นที่เราดูเนี่ย มันอาจจะมีข้อ ที่เหมือน คือข้อเท็จจริงกับข้อเท็จอยู่นะครับก็อยู่ในขั้นการตรวจสอบที่ทาง คณะคุณอัจฉริยะเนี่ยก็จะนำข้อมูลทั้งข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับกับข้อเท็จจริงที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรอันนี้ก็อยู่ที่คณะจะได้ตรวจสอบต่อไปครับ
หลังจากจำลองเหตุการณ์ทำนั่นทำนี่เสร็จหมดแล้วมันสามารถจะฟันธงว่าจะรื้อคดีทำคดีใหม่ได้เมื่อไหร่เนี่ยใช้เวลาอีกนาน
ทางดี
ส่วนที่จะถามเรื่องการรื้อฟื้นคดีใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับว่า มันจะมีหลักฐานใหม่ขึ้นเข้ามาหรือเปล่านะครับหรือเป็นหลักฐานเดิมที่อยู่ในการพิจารณานะครับอันนี้ต้อง ใช้เวลาในการ ทำงานอีกสักระยะหนึ่งครับ
เพราะว่า process ถ้าหากว่า DSI จะรับเป็นคดีพิเศษคือต้องเจอหลักฐานใหม่เรื่องใหม่ผู้กระทำความผิดหน้าใหม่ใช่ไหมคะ
ในกรณีที่จะรับเป็นคดีพิเศษได้เนี่ยก็คือต้องไม่ เป็นพยานฐานที่ใหม่นะครับหรือก็ไม่อยู่ในคดีนั้นนะครับ ก็จะ พิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถดำเนินการได้อย่างไรบ้างครับ
มันมีข้อตั้งข้อคำถามว่ากรณีที่ศาลเขามีการบอกว่าเป็นการประมาทอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าวัน DSI ดำเนินการไปแล้วพบว่ามันอาจจะเป็นการฆาตกรรม 288 289 แบบนี้มันจะไปขัดกับในส่วนของศาลไหมคะ
อันนี้ต้องดูข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราจะได้ก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรครับซึ่งอันนี้ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ครับ
หรืออาจจะมีชุดคณะทำงานของตัวเองไปเก็บข้อมูลส่วนตัวนอกจากของทางทีมคุณอัจฉริยะ
คือตอนนี้ คณะตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยเราได้รวบรวม ผู้ที่ทำงานเชี่ยวชาญของ DSI เองไม่ว่าจะเป็น กองปฏิบัติการพิเศษนะครับ ฝ่ายกฎหมายนะครับส่วน GPS นะครับแล้วก็ส่วนการข่าวเนี่ย มาช่วยกันในการทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าต้องรวบรวมเอกสารจาก ใครบ้างนะครับเพื่อที่พิสูจน์ว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับเพื่อที่จะ สามารถว่า หลังจากที่รวบรวมแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการในทางไหน ได้บ้างนะครับครับผม
คือแยกชุดของ DSI อีกชุดหนึ่งเก็บข้อมูลต่างหาก ประมาณนี้
DSI จะเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องในคดีครับว่า จะสามารถดำเนินการในส่วนใดได้บ้างครับ
ในส่วนการจำลองสถานการณ์ในวันที่ 16 นี้ทาง DSI มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างครับ
ในเรื่องการจำลองสถานการณ์เนี่ยเป็นเรื่องของ คณะคุณอัจฉริยะที่เขาดำเนินการเองทั้งหมดนะครับ DSI ก็เพียงไปแค่ไปสังเกตการณ์นะครับว่า มี การจำลองสถานการณ์นี้เป็นอย่างไรนะครับซึ่งทาง คณะของคุณอัจฉริยะก็จะทำรายงานเป็นผลงานทางวิชาการเนี่ยส่งให้กับทางคณะ DSI ต่อไปครับ
ในส่วน DSI เองจะมีการบินโดรนเองนะคะเพื่อที่จะจับภาพเก็บภาพไว้
การสังเกตการณ์ของ DSI ก็มีทั้งการถ่ายภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพโดรนนะครับแล้วก็ บันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่จะเก็บไว้ของ DSI ด้วยนะครับเพื่อประกอบกับทางของคุณอัจฉริยะที่ดำเนินการของภาคประชาชนเองด้วยครับ
อีกนิดค่ะสุดท้ายแล้ว DSI กดดันหรือว่าหนักใจไหมคะเพราะว่าการรื้อคดีมันต้องไปกระทบตั้งแต่ต้นตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไปทางอัยการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การทำงานของ DSI ก็ทำไปตามปกติในกรอบของกฎหมายที่ทำได้นะครับเหมือนคดีอื่นๆทั่วๆไปครับผม
มีการกำหนดกรอบเวลาไหมครับท่านว่าจะสามารถออกเลขคดีได้เมื่อไหร่ยังไง
คือตอนนี้เราแค่ทำได้แค่ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าเนื่องจากในชั้นนี้คดีเนี่ยอยู่ในชั้นพิจารณาของศาลอยู่แล้วเนี่ยเราก็ทำได้เท่าที่ทำได้ครับในกรอบของกฎหมายครับ
ท่านคะถ้าหากว่าเราจะพิจารณารับเป็นคดีพิเศษอะค่ะมันต้องผ่านบอร์ดใหญ่ไหมคะหรือว่าแค่เสนออธิบดี DSI เพื่อดูข้อเท็จจริงก่อน
ในกรณีที่ถ้าไม่ใช่ความผิดอยู่ในบัญชีท้ายของ กรมสอบสวนคดีพิเศษพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยการที่จะเป็นคดีพิเศษได้นะครับก็ต้องเข้า บอร์ดของคณะกรรมการคดีพิเศษก่อนนะครับว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่อย่างไรครับเหมือนกับทุกๆคดีครับที่จะเป็นคดีพิเศษได้นะครับถ้าอยู่ในบัญชีท้ายก็แค่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่ถ้าไม่อยู่ในบัญชีท้าย ความผิดอื่นๆนะครับก็ต้องเข้าบอร์ดของคณะกรรมการคดีพิเศษนะครับว่าจะรับไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ
ก็ต้องรอมติของบอร์ดใหญ่ด้วยใช่ไหมคะว่าจะรับเป็นคดีพิเศษไหม
ครับถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ